ที่งก <ator il> <ğim> ัน <meillä> ีอเาไปซื้อน้ําหมึกน้ํามันน้ําเน่แหละเออซื้อค่าน้ําหกน้ํามันนเนาะอ่าบ่ิใไปเท่าได้หมดได้200 0 0บ่ซื้อซื้อคอมคอกินเนาะอันยังเหลเท่าใด๋เพิ่นน่ะเอ้อจะนับก่อนเนาะจะนับไปนํากันมั้ย อ่าเปเมืองเด้อพี่น้องเด้อก็ซี้บกขึ้นกวันไหนเพราะว่าซื้อซื้อน้ำมันเนาะเติมน้ำมันไปกันเข้มงกับผู้ดีอ่าไปซื้อแบบเออนเที่เขาไปน้ำกบกัวเขาก็อ่าให้เข้าไปน้ำนะสองสามสีกเจ็ด Tất cả mà xong tho ngom ngom, you nó Pa, hugh hoa bọ nè ba, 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 tới ba, ba, này hả ba, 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 Đi ba, ba, <laughs> <survive> đi ba, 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 mà ba, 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 bài đi ăn ba, ba, đi ba, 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 เออเป็นยังหนาคือเดืองแค่น่ะท้าคิมท้าคิมบัวใบาและชิวมันคือเออเอาพี่น้องเไยจังไรก็คือว่าเด้อน้องพ่อพี่น้องอกับทักทายสบ,บายดีเอฟซีเบิร์ชคู่สุขคนบัวาใบาชิท่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศน้องพ่อพี่นออ้องยิน,นยดีตอ้อนรับเนะข้าสู่ช่องของบัจิตอุทภรณ์คือเก้ากะชีมันมืดเนี่ยพี่น้องเไยเพราะว่าเป็นดอกไผ่ดอกเดียวเนาะอยุ่น้องพ่อพี่น้องเไย ก็มืาอนี้ก็ได้ไข่อ่าน้ำปรุงน้ำปั่นน้ำอีกเนาะเป็นยังไงได้ไขยบ้น้ำปั่นมาเนี่ยไข่หาจอกไข่หาจอกเอ้าโมเป็นยังอ่าบโมแล้วกัแเมนเมนโมแล้กัย่างเด็กย่างเล็กหน่อยป้าปูนกันไปเนาะเอ้าหนึ่งบิ้งเอายังนี่เออมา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 กินเผากินน้ำน้ำกันเนาะอ่ามางสมาน้อยมาหนึ่งอ่า เออต้แม่งบไปอีแม uh, okay. ่บไปผเพื uh ่อเพื่อกล้องเห็นได้เห็นอกเห็นดอกดเอ่มืเห็นเจ้าได้ไหมเมันจะให้เห็นแบบว่าโอ้กินาขายิ่ง่านะแหมเออม่เห็นเออียไปอกเออน่นั่นเน่นั่นเนั่นลยอ้องเลยจังไดก็คือว่านี่น้อง่ได้อมนเขาน้ำกันเนาะเลยแล้ว นี de s S ่มาเออนี่เบิ้งดูอืมอันนี้เนี่ยพร้อมอยังนีรสชาติว่านี่เบิ้งบ่ลูกเซล่ะอ่าพระกอนพระกอนเนาะถ่ายคลิปเนาะอ่ามาพี่น้องเลยจังไงก็พี่น้องสบายดีเด้อเนาะสบายดีบัสกูจุคนเสร็จยู่หรอเจ๋งเนาะอืมหัวใหญ่บ่เอ้ยใหญ่ใหญ่ทั้งแผ่นปากใหญ่ไอ้ใหญ่เนาะต้นงมาคอต้นงมาคอใหญ่ใส่จับเปลอาบ่ ฉันสิไปเอาบวดด้วยปลาอยู่ยังจะซิวเลยเราไม่ได้อยู่กับพี่ยันคนเราเนี่ยอืมรสสักลพี่น้องถ้ามีมือก่างขึ้ปลาที่อื่นนะต้นหรือแกงไม่ครับต้นแกงจะมาให้มันเขาเขับอะไรต้มทำไมป่าคอดใหญ่อยู่นี่ปลาบ่มยังเก่งบอกเรื่องปลาแต่เดิรนมันจะโมยังแม่ปลาขอกินเนาะปลาคอดใหญ่มันกินกินบ้างเนาะกินปลาเลี้ยงเนาะกินฮะจอไม่ยังวะอืม มาพี่น้องมาเด้อเก่งปลาค้อพี่น้องเไปอนนเออนนหัง่งมาโอเคนหนาไหตัวยาคีมเนาะคีมินเลยคีมคีมินพี่น้องไเไยนั่นแหละแต่อ่าเมื่อนี้ก็คือว่าพี่น้องเด้มีโอกาสเลยมาตะเบียครำแนมอันนี้ก็มาตะเบียก,ก็ได้ครับแหบบรรยากาศนะครับผมเป็นพี่น้องเบื้องก็มีทั้งพอหักเนอะอาะอยู่ทางฝรั่ง,รรงเศสเป็น อโทรมาถามอ่าเป็นจังไดเห็นลูกเต้าไปนอนคลาออยู่ห้องมอเห็นเบื่อสิเบื่อเบื่อเืเเป็นอรแม่จกบทีบผมนะแจกบทีบแจกทุลูกไดมคนเบื่อทุลุกเบื่อหมดเทียนเบื่อหมดเทียนเมย์แม่เขาเขาเคยเห็นเจ้ากินแบบลายๆ่ไหม กินคำหนึ่งละพี่เด้อแม่พี่เด้อมานั่งน้ำกันได้ล่ะนั่งก่อนได้ก่อนที่ไปเนี่ยไปได้อิ่มเลยไปแล้วพี่น้องเอ้คนนั่นน่ะเนาะอืรพอเด้่ยมาเย็่บ่อทุเรียนนะกินไอะไรกินได้เก็ตัวเอซีพันว่ามันห่อนในนะเขากินลงไปก็ยังห่อนท้องเออเดินเดินชีวมันแดดป่ะมันแดดน้ำเงยจะกลืนเมื่อไห้่แล้วอืะแต่ว่าดังจาก พาไปหาหมอกะพึ่นก็ว่านั่นแหละพี่น้องอาหารเป็นพิษแต่ว่าทาั้งข้อนะนั่นทั้งข่อฮะพึ่นกะเป็นห่วงแนี่ยไอซีพึ่นก็เป็นห่วงก็เลยตามไทยกันเข้ามานังจากกลับมาจต่บ้านแต่ซองเป็นยังไงนะสุขภาพร่างกายไขแน่แล้วเพี่รองอ่ะ,ะเป็นคนปูติแล้วปกติตะกี้ปกติป่ะเป็นเพื่นี่มาพี่เด้อนั่งนั่งว่านั่งจ่ายน้ำเอซีน้ำก่อนเนาะแล้ว่อนกินข้าวไปขายดีบ่มันเนี่ย ไเรื่อยๆเลยไปซื้อบายูคแฟของแกแค่ไหนแม่ตัวเป็นหรืเร่าียนะมึท่นี้กอยัต้องเบ่อไงเท่านี้ยังยังสูงสเด็จนี่บอตัวสียาวมท่านี้เลย่ะใหญ่บใหญ่ไหนจีมาเว่าใครนะมักถึงครปลาคอบอแค่ะ เก็บอ้ป็นไข่ไข่เงานี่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 กินได้ไข่นะอือนั่นแหละมาเงเรต้องมันมันมีก้างในปลายในปลายอพอระยะเขาเยกิงเขาเดียวกินไหนหนึ่งน้องแล้วล่ะกิงขาเดียวนะสงเกีวมาไมม้งาวละนางก็นางนางบ้นนางกากินนัดยิงเาคเครื่องไหมผมจานน้า อาเำไได้ำไม่ได้ไปหาอาไม่ก็จำไม่ได้แล้วม่นด้ไปหาทางเอฟีู้ยไม่พี่ไ่เห็นเน่เออเออดียวนจะเอากินดีบ่ทียาแล้วยาแล้วไปกมด้ามัดตะกอ้ายหมัดตะเกเรียนเรียนมามัดตะกาวะคอคือวะ cơm bà cơm thật thôi đấy nó cũng hơi mềm đấy nó cũng hơi mềm đấy nó cũng hơi mềm kìa nó cũng hơi mềm đấy nó cũng hơi mềm đấy nó kìa, hơi mềm đấy nó cũng hơi mềm đấy nó cũng hơi mềm đấy nó cũng hơi mềm đấy đấy nó cũng hơi mềm đấy nó cũng hơi mềm đấy nó cũng đấy nó cũng hơi mềm đấy nó cũng hơi mềm đấy đấy มาวานมันหิดเปล่ามานหนึ่กินไม่ได้หรอมาวานกินไม่ได้มาวานราะมานกม่นดันเปนงาา่ะเป็นไชอืเป็นมาเบื่อเบื่ออาหารของแพงเนี่ยขาไปชื่อพิกเก่งแล้วมาเลยเก่งอืมขักรีพี่้องเลยกินไไม่ได้มามาพี่ดองกินกินข่าวแงเนาะกินข่าวน้ำกันเื่งนึ่งหนึ่งมดเลยนไทยเข่าวแงไทมาติกนไงมันม

một cái pha đấy đây Thám hành bớt làm xuống Ủy, bộ bớt đấy, xe túi diễn bay hả? Bộ bộ đó, xe, xe túi diễn uống mấy? Qua mấy, lại nó lại Lái, lại đó Ngon càng quá đó Ừm Lái xăm Ừm Xăm chọc nó đó Ừm, ừm, ngon Ngon Cả cái này, cả thứ 3 đó Ngon Ăn đi Ăn đi bà bà Ăn đi กำลังเสร็จเนาะอานก่อนก่อนอืมอานก่อนก่อนพี่น้องมันห่อนเนาะห่อนคักห่อนแน่จับป้องเนาะเขเว้นไม่เก่งอืมอันนี้เนียพอบางอไรกัได้พอบรอยพ่เลยทำอแจงยูมาพี่น้องเลยนอนกันเด้อเนาะอแม่ไม่เห็นนะยานุ่มยานุ่ยอืมห่อนบ้าแบบนี้ยหอนบ้าหอนก็ตากลมบบเนี้ยแต่พลมก็สบายดีลูกและสบายดีนานได้ก็สบายกันเลย

พาไปไปมาคือว่าเนี่ยพี่น้องไกลไปไกลมาค่าเราใกล้ใครอยู่ไม่ไปข้างสวรรค์พี่น้องเฮ้ยมาดินะมาสวรรค์มาหนีิก็เลยทำอยู่สวรรค์มาเลยไปยำได้กับดึกยำนั้นมามามาพี่น้องเลยไปเด้อขึ้นเชือบล่ะได้ไข่ลอยใหญ่สิ้นเนาะสิ้นโดยเฉพาะเลยเนาะโอ้ยไม่ไมีเนี้ย บวมกางเลยึขหึงรือสองขัหนึ่งผิวะปคอทำไรทั้จอกเลยเดียวนจ่อเจอกยาวเขื่อนเหลอก่อนเด็ปลานอยากบวตึกเลอยปะมดแล้วคือมันเน้ยปะก็ย่างย่างกับปลาน้อยปลาปลาขาวน้อยกับปลาน้นน่อยเนีขนาดยังไงปะคอปะคอกับ โดดใช่รถอหยันไม่เลยหยันหมดไหนวะโอ้ยหันหมดได้วะนั่นหน่อยๆลยอะกำใช้หยิกใช้ถิตมเพป็นจังแพห่ไปหน่อยหน่อยกันหน่อยนั่นแห้งเลยที่แห้งเลยรอแห้งเลยปลาโขดเนี่ยแห้งเลยแค่ฟรีแล้วมีปลาดุกเนาะมีนองปลาก็ได้กวนว่านี่ได้กินปลาเป็นชิปผู้ล้องขึ้นไปเศร้าเลยเพราะจะใส่ขี้ว่าเชเอาเน่าเลยเน่าเลยชิปปอกดอกมา หมดประได็นเลยแอร์ปอบกับป้าใช้ช่วยเย็นแล้วมึงแล้วก็อุ่นที่ชอบได้ขับหนูคนนี้เฮ้ยไม่น่าเพี้ยได้ขับหนูเลยตีแจงอยู่ป่ะแจงอยู่อันนี้ยังไม่เห็นป่ะอือได้ขับหนูคนนี้อืมไม่นี่นะมีพ่อฮักพ่อฮักอยู่ทางฝั่งบันเห็นคลิปลูกเต้าพากันเข้าห้องมงคห้องมอเออเพื่เหลีกที่จังพอเราเห็นพ่อกระเมยเราเห็นแล้วโอ้ย เปจไรกบมาเตหงหมู่หงหมเลยคืออ่ายังไม่ท่านเห็นคิดเมือนน่ะอาการดีขึ้นทางพอไปเราจังหวะเนอะเราหากระโรมาบางมนมอเช่าเลยหอนเกากวเลือปเต็มเเลยบางอยู่กลังพอทันเกาทันเดิมตัวหามยาวกาพอเราหาบางบางใบนี่แหละบางใบอยู่ทั้งนี้เนี่ยจำาระพิดเลยพี่น้องฝ หักแพงเพิ่นคือกันในพี่น้องที่ว่าติดตามนตลอดเลยหักเพลงกับหักแพงเพิ่นพี่น้องเลยมีเพลงสองเลยเนาะกินได้เอ้ายืดเข่าปะยืดเข่าเอ้ยกินได้จีนไร้จีนบิดอบิดบโมไปท่องไปท่องเกาบางเลยกินแบบตื่นเนาะตื่นตื่นเข่าพี่น้องท่องกินอย่างใดก็อ้วนคือมื้คิดเลยมีแจ้งอ้วนเนาะเพลงดีดีไหมเพลงดีไหมเพลงเยอะ หักเจกแขงแข็งแห้งเยอะรรมชาติไงือชาเาคือจมจิ้มหัวเยอะสิกินยาเดี๋ยวันนี้เรามียาเช้าแล้วที่รรมชาตินนัมันเด็กหน่อยที่จิ้กาคือพอเนี่จอยยาไหมยาบ่ันบอกเป็นยังไงไปได้จ็บมหัวจ็บหัวแนชาเราบอกคุ้มจริงค่ะจ็บหัวน่แม่เอาแม่ระท่านไปบั ก็ไปอาไรเ่ยบไปอะไรนี่เืองมึงใ่เรืมอยู่อ่ะนะรถบัวตะเองแนะที่ได้รถรถอ่ะไปว่าไว้บนรถของบัวตะรถใหญ่เพิ่นแล้วบนไปวางเนี่ยบัดนั่งอยู่ข้างหน้าบัดพอเอ่าของหนังของไหนมันมันจะเห็นอีเนาะเห็นอยู่บัดบัวเชนเพิ่นก็ลืมบัดนี้ลืมไม่กระชั้นเลยก็ลืมน้องบัวเชนเลยลืมยังไงบ้างบัวเชนเพิ่นลืมอยู่บนรถเพิ่นไปลืมอยู่รถรถบัวตะจะไปน้ำนกัน ก็ไม่กระชันกัน่อเห็นโมเสีเริมกับเริมน้เออสติโอ้ยวก็ได้ไอ้เนาะลริมอยู่ในรถโมเคเนี่เได้กินเคไ้กินกี่ได้กินกาแฟเลยเเไปเไปนี่นะปวดหัวดิ กินกาแฟมีหฮงเลยชอบกัจวนนีกาแฟนะติเช่มกาแฟเยยามแล้วนีนะติดกาแฟอ่ะติดหัวเ่ย่าง้ทำไกินกาแฟน่ิัเ่อยเอิันาะเ่อขาเ่ีกว่านะม่กินเพื่อกาแฟนจักบอเชติดแล้วอาซะเด้เงินชื่อได้ไม่ไม่กินปวดหัวจังเลจังนึงโอ้ย่เลิกไม่เกเ่ะ อันนี้ก็คือว่าพี่น้องด้ใซ้คลิปครับคนพี่น้องเอเห็นก็ราะว่ามื่อี้ก็อยากอ่อย่างรอกอัปเดตอาการอ่าทั้งอาสมีิะหลังจากออกจากแล้วพี่หองหลังจากออกจากหงห้องมอเปหองหมอใส่สโลมถุงเลยใส่สโลมถุงนึงกับอ่ยาครั้บบเกิดนะมปนใจเป็นตเตมกำปั้นนี่นะเป็นติดตามมาาม ทั้งพอเพิ่นก็เลยผ่างเงินมาให้แบบว่าไปไหว้ซื้อซ<อ>ื้อยาแน่ไปชนซื้อซื้อยากินเนาะ,ะก็เลยอยู่ในจำนวนเงินกะบห้าหาสิบหาสิบยูโรห้าสิบยูโรคำคำว่าเป็นเงินบ้านท่ากะกอยู่ในประมาณล้านล้านกับสิบเก้าพันเป็นโบโบจิตน,นะห<อ>นึ่งล้านโบโบคำว่าสิบตัวเลีน่านะจะเป็นอย่างนั้นอโอ้สิบตัุลีแมน ทำเป็ดตัวเด็เนี่ยจะแบบว่าอยู่ในประมาณอสองล้านเอ้ยนึรยหนึ่งเนาะร้อยหนึ่งต่อสองล้านสามแสนแต่ว่ากินนีบบอะเดีย่ยวมีชินชเพินชื่ออีกบอเฮ้ยอยาแล้วอหยาดไห้ดาบ้หาบด้ดบ้กินก่งากินได้ไ่กินตะกุ้งเผากินตะกุ้งเผากินเป็นเพียงมันมันมันถอดระยะแล้ว กุ้งเผาไม่ได้พี่น้องแบบไม่ยังไม่เคยกินทุเรียนเขาเห็นในตัวสัตว์หรือยักษ์ล่องกินเยอะกินอยู่เขาเลยเขาเมื่อไปใจอยากก็ยังเคยแช่คเนาะิกนนเขากินอ่างกุ้งเผาบัวพีดบ้ากุ้งเผาบัวพีดเคยกินตลอดอยู่กุ้งเผาเคยกินเนาะอย่างกุ้งเผากุ้งเผากุ้งมังกรเคยเห็นไม่กินยังบอกกุ้งมังกรเจ้าเนี้ยไ่เคยกุ้งยิงใหญ่ๆคือแต่ากินนะ เอาจะทากินได้กบกกบมันกนันกบนั่นลยนกุ้งนั่นมันแพงกูมีเงินซื้อหรอกม่เหมแนพงกุ้งธรรมดาไงกงไม่น้ำบ่กงไม่น้ำกงธรรมดาเ้ากับเผาได้เยอกันนะได้เยอะก็นไหมเนาะไอเื่อไรบได้หน่อยอันนั้นกือเจ้าเหตุอันนั้นอู่ได้เดียวมนยมใหญ่ไมเงินกันนะตอนนี้ยังมีเงินกนไรเน่ยแม่ไรไรไได้กินเนี่ยิมันมีมีเงินหมดเน่ย เินี่พอะกุงแบบนี้จะเป็นหมดเลยกุ้งที่แกมีไข่นะข้ากินเรื่อยๆกุ้งแม่น้เกิดแล้วก็ยากกินได้ที่ไหนเนาะนันน่กินนัไอยากกิอ่าเห็นจต่ข้าเห็นต่บารแดงเดี๋ยวเห็นต่บารแดงจะเข้าอยู่เห็นไม่กิรวงคิดตลอดเลย Cả... Có mì hành thông ừ. <laughs> ừ, ừ. đây nữa thịt nụ Kín ít Thay hiểu thông Không có đấy, phở thì kín là đấy Vô đi đừng nhạc lắm, mà nhạc Không đây Phở hành nhạc thôi đấy Đi họ đi nè Ừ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  oh, đây กิมชิโนกิมพีแฉกเนนี้พี้องแลแบบนี้เ่อนก็อยู่ไทยมีอยู่ไทยจะได้อยู่บ้านไทยม่หรเราม่คือกมาจากพ่อนมามามาอนอื่นก็เบิ่งกินเขากินน้ำจืเ่อนกินแบบกินแบบก่อนี้ก่อนี้เนาะอาบน้ำอาน้ำพอน้ำได้พ่ออาบน้อาบก่อนมูร มุดมุดตัวอยู่ไม่ใบบังป่ะอืมนี่เพียงเลยนะกระคืะะอว่าเพียงเลยเมื่อหนอึ่งกะได้เอาเงินเนาะแล้วไปเอาเงินที่บอะไรทั้งตัวเนาะคุณผักมาให้นักผักได้รับเช่านี่ป่ะว่างประมาณบ่ายนี่แหละอ่าประมาณบ่าย ไปๆเห็นลูกเห็นเต้าไปของหมอหมอและมันก็น่าเนาะอ่าซื้ออ่าฝากเงินมาให้ลูกเห็นเต้านะพอได้ซื้อยหรือว่าซื้อนอยู่ในกินเ็ยังกะเพิ่นก็เป็นห่วงอ่าในเรื่องสุขภาพร่างกายเนาะแต่ว่าเป็นจังได๋บอกก่อนไข่แน่หรือว่าจังได๋เป็นปกติเลยเนาะเดีขึ้นแล้วั่นนปําปันแล้วนีเนาะจังได๋ก็มีแต่ว่าบ่อ่าต้องห่วงพ่อเด้อเนาะอ่าไข่ๆ่ล่ะเบิ่งดูเนาะเป็นเงิน จำนวนพี่น้องเอ้เป็นหนึ่งเดิมเอาหนึ่งพลังเอาได้เอาได้เอาบางประมาณใบอ่าใบเนี่แหละบายม้งเป็นหนึ่งพี่น้องเป็นเงินเบิ่งเดิมสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเตะโมเมนต์นะเอาโมเมนต์ตัวนี้ฮะตัวนี้เงินผู้ใหญ่เพิ่อนเงินผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยที่ว่าอ่าหักนาทีเป็นสิบลานบุญกับเป็นเงินของ อ่าไอ้คนนั่นแหละี่ต้องเลยที่มีภารกิจอยู่ไดหีระจ้ากู่นี่เนาะเชื่อถือบมดแล้วบ้าอืมชื่อเยี่ยไรเมื่อเดียวบ่นเป็นล้านรถะนไว้เลยนี่นะเนาะนี่ดิ พี่ของแกคันมีเมสสิฟอ่ะนะกลับเนาะไปเอซื้อน้ําหมึกน้ํมันน้ําน่แหละเออก่อนอซื้อค่าน้กน้มันนเนาะอ่าบ่ิใช้ไปเท่าได้หมได้2,300บาทบ่ซื้อซื้อมอมิเนาะอันยังเท่าเิน่ะจะนับก่อนเนาะจะนับไปนกนมั้ย อ่าเป็นเงินเด้อพี่น้องเด้อกะซี้บวกขึ้ก่านวันไหนเพราะว่าซื้อซื้อน้ำมันเนาะเติมนน้ำมันไปกันเทมทางแมนกับผู้ดีอ่าไปซื้อแบบเออนั่งเที่ยวที่เขาไปน้ำกบกัวเขาก็อ่าให้เขาจะไปน้ำนะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเดดอ้าวก็ซื้อมาอยู่รถไปช่องแจนแมนอยู่เนาะอ่าก็เป็นเงินจำนวนอ่าหนึ่ง หล้านกับส uh, uh, ิบเก้าพันจว่าสิบเก้าพันนี่คือทั้งอนาล้านเป็นทันไปไปลองเลยหลายลาล้านหนึ่งล้านเต็มเลย่าว่าอยู่น้ำหนีกับินี่ประมาณแปดซนแต่นี่บปฮะประมาณมดไปเป็นเซนลานไปซะเนาะ่าว่าประชิาจุงเงินี่ว่านี่แหละชื่อของอยู่กลมกินแกประมาณแซนไไปลองเลยก็แบบเด็กกลุ่มกตเอาประมาณแปด0ซนไปเด้อีาว่าให้คับ เองมีนาเพิ่นที่บาทางโเพิ่นได้แบบถามมาให้พี่ต้องเยเพิ่นที่บานนี่ไไหนเียใหะแตไปก่อนไปก่อนไปเนี่ยคุณข้ามดูีริงนนี่แบบห่อนเลยพี่น้องผ่อนเอ้าพวกก็กินน้าลายพวกกันเนาะบันน้กินมึอมงเปนี้นาะกปนยักันกินมึ่งจังเล็กสาวเ็กส <laughs> ừ. ở, là tung nữa à, okay ừ. à, à, ừ. à, đi quá năm quả năm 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 ok rồi năm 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 1 năm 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 áo อุ้ยเชิอพ่อให้พ่อกับแม่เพลินนเด้อเนาะโอ้ยขอบคุณขอคุณทั้งพ่อและแม่เด้อพอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงไปใส่มาใส่ก็พ่อให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นนะร่ำรวยเนาะใช่ยู่ดีมีแห้งมาพ่อเนาะเห็นลูกเห็นเต้าได้ก็ดีใจเนาะพ่อเนาะไม่ยาดอกอันนี้ก็ อาได้แล้วก็ c h ไว้ชื่อแบบเ่ืในอยู่ในกินซาอ่านว่าในเรืองนิชาในเรื่องนิชาการน้ำมันน้ำมันหรือว่าอ่าเขาจะเป็นอยนอุนเบาบ่าได้เนาะาก็ c h เก็บนไหวแห้งตัวกระตุกนี่นะพี่น้องเลยกดีใจพี่น้องเลยที่ว่าทั้งพ่อฮักกับแม่ฮักเป็นอ่าได้อ่ได้น่ะฝากมาให้ลูกให้เต้าเนาะออเก็ขอบคุณพ่อหลายเลยพอเด้อดีใจเลยดีใจที่ว่าพ่อ อ่าเพิ่นเป็นห่วงเนาะเลยที่พ่อกับแม่เพิ่นเป็นห่วงอ่าพออ่าไม่แม่พอกับแม่ยนเมีเลยจีบเลมียนเมียนเที่ยวไว้กิจทงนี่แม่นเม่เลยอะไรพี่น้องเลยเออนั่นอะไรพี่น้องไปใช่แล้วฮะเขานอนหรอบอเอาสบายดีลูกสบายสบายอยู่แล้วเนี่ดีแห้ีแห้งเหมืนยืนเนอะเหมืนยืนไปตามคนรุ่มคนไหนเนาะเออเออแม่ยนหอกก็นั่งพอห้านกนพี่น้องเอ้เจเดิ๊กหน่อยเหมือนกันเลยกันพี่น้อง อ่านั่นแหละพี่น้องก็ถือว่าสำหรับมื่อนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะฮะก็ขอบุญขอบุณพอหลายๆเด้อพอเด้อหักแพลงอ่าทั้งพอแล้วก็ว่ยอันพ่อเองก็บ่ได้แบบว่าเป็นอยากไปสมุทรสืองน้ำเนาะฮะมีแต่ว่าเอาให้ทั้งดูเองเก็บไว้ในอดีตมันจำเป็นก็ไว้ใช้ใจเนาะอ๋อโอเคพี่น้องจักนาที่แหละน้อเบิ่งก่อนเด้อยังไงบ่งเลย ม่อนเพิ่มอีกาเพิ่มอีกเพิ่มอีมันเย็นมันขอดมันกินน้ำลายนะ้วบังแจงแจงยู่นี่เนาะเอ้าเชิญกันได้เอ้ามายิบยู่นี่เลยแหละจั่นาทีเลยอ่าได้สุมาภคุณไหนได้แต่ถือว่าในเรื่องการอ่ค้าขายนี่กับแบบเรื่อยๆสมกับแบบว่าหานเฮามันบ่ใหญ่อะไพี่เนาะ ยังไม่ครบเนะาะหากว,ว่าหา้านเนาะมันมีหลายอย่างในนี้แกเจ้ามาเทมมาทานน้ำกลันเชลเสลแม่หนึ่งมากแกมีตู้เซนเอยเนาะตู้เซเนาะตู้เซคือตู้ของกะพอนี่กะแกงระพอคนซื้อให้ได้อยู่ใส่ได้อยู่แต่ว่าใส่ได้พวกอ่าเครื่องน้ำปั้นเนาะพี่เนาะน้ำก้ัน,กนที่ว่าแต่ว่าประเภทพวกน้ำก้ันไม่ได้แบบ ทั้งชาวบ้านก็นทางลูกค้าเขาขเจ้ามาซื้อเลยให้ไปกินกับน้ำเป๊ปซี่ไปเลยไปนี่ะนะมันหอมเนี่ยมันมีนี่เป็นน้ำก้อนบดก็เจ้าก็เลยไปเอาผมมันละลายไว้เพราะว่าน้ำแข็งแบบนั้นนะเขาสามารถแบบาใส่กินเป็นกันเป็นงานเนาะ<ด>ไปใส่กระตุงกระติกเป็นนั่นพี่รองเลย แกมีแต่ว่าอดเอาส,สู้ๆพี่น้องเไงจังใดก็กไ,ดกได้บมืนเนาะอหมื่อนอยู่เท่าใดก็เห็นเว็บ,บอยู่ทามเมื่อนั้นประมาณเจ็บเป็ดพันเนาะเจ็บเป็ดพันแกชิจูในประมาณสองสามล้านแต่มันก็บม่ไ<อ>ด้ใหญ่เป็ในใดพี่น้องอืมเริ่มต้นเริ่มต้นจากที่เห็นเมื่อนัน้นแกชิยู่ในประมาณหกพัน 5, นี่แหละหกพันบาทอกับบาทเป็นเงินก็รชอยู่ในประมาณสองสามล้านเนาะสามล้านสี่ล้านกนแหละอ่กพูดงา่ายเก็บเงินได้เลยเนองอยู่ 5, 4, 4, <c oughs> ดีม <c oughs> ีเ <c oughs> งเนาะก็ ที่พอเรา安娜เอาไหน่ก็ชื่อไหนี่ก็โอ้พี่้องไงใช่จนทะลุทะลานเลยถือว่าคักยู่พี่รองไงเดี๋ยวชี้ทาใส่น้ก้อนยังมีอยู่ได้นะที่ท่าพอนะเพิ่มเต่มนะเพิ่มเติมเพิ่มเตมเอาเอาเนาะนี้ก็เป็นนานาของท่าพอนนานาซื้อไหอใไขออกมา มื้อมื ùng, này, ้อบ่กะกะมื้อมื้อเนาะอ่าพี่น้ํแข็งเดพี่น้องเอ้ยพี่น้แข็งอ่าจะมื้ออื่นกะกะได้อยู่เนาะมื้อเนาะได้อยู่ได้อยู่น้อยลงประมาณมื้อมื้อปลายซะเนาะมื้อปลายพี่น้องเอ้ยเจ้าเอาชอบนึงบ่มื้อนี้อ่าเพราะว่าทางน้แข็งเขาเจ้ามาส่งคู่มื้อคู่มื้อเด้อพี่น้องเนาะอ่าก็ถือว่านุ้งน้นในมื้อนี้ก็ได้คองก็ เอ้าใกล้แล้วล่ะพี่รองเอ้ยอ่าพูดแะไรเดียวอ่าได้ของนากอนเนาะอ่าจังสีแมนแมนแมนอ่าเนี่ยพี่รองเอ้ยเนาะขอระเบิดหมอลำแล้วเอ้าโอเคเอ้าสบายดีเด้อเด้อเนาะสบายดีสบายดีอ่าอยู่ดีไม่แห้งพี่รองเอ้ยเอ้าโอเคเด้อผมเป็นพี่รองเอฟซีแล้วก็พ่อเด้อเนาะแต่อะไรก็ขอบุญขอบคุณพ่อหลายๆเด้อที่ว่าฝากเงิน มาให้ลูกให้เต้าเนอะอาะเดี๋ยวจังไี้ก็สี้ค่อยอาพากันประหยัดแล้วก็ใส้เงินของพ่อ,อมอบให้ให้เป็นประโยชน์ได้พอเด้อขอบุญขอบคุณพ่พอหลายที่ว่าคอยติดตามแล้วก็คอยเป็นห่วงแล้วก็ขอบุญขอบคุณทางเอฟซีพ่อเด้อเอการสำหรับคลิปนี้เนาะขอให้ทางพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิ้ลจะขูุ่กคนอยู่ดีไม่แห้งไปะจะจากโรคภัยไข้ไขเจ็บ ทุกประการเนาะพ่อไปน้องเนาะกับสำหรับพี่นี่ขอลาพี่น,น้องไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพ่อก,กับเมย์เด้อเนาะโอเคพี่น้อง